วันนี้ครับหลวงพ่อครับมีคุณโยม นายมิตรชัยอุดมธรรมครับ
อ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ครับ ขอความอนุเคราะห์ เตียงผู้ป่วยและก็รถเข็นสุขาให้กับนายกินเกิดประดิษฐ์ครับอายุแปดสิบห้าปีซึ่งเป็นลูกบ้านครับ
โอ้แปดสิบห้าปีแล้ว
ครับผม
ครับ นะครับก็โครงการธนาคารแห่งกำลังใจนะวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนั้นก็ จะ ไปลงไปช่วยเหลือนะครับที่ชาวตำบลทับหลวง นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปร่วมกัน วันนี้ก็เอา รถวีลแชร์ซึ่ง สำหรับนั่งถ่ายได้นะครับแล้วก็เตียง คุณโยมกินนะครับเกิดประดับนะอายุแปดสิบห้าตอนนี้ก็มา เปลี่ยนเตียงเรียบร้อยสถานที่เนี่ยก็ แคบหรือนิดเดียวและสบายแล้วพอมีเตียงนอนแล้วนี่ปรับเตียงขึ้นมาโยมไม่ต้องเคยไปเยอะหน้าแล้วนะโยมกินนะ อ่าได้ยินนะบ้างไงนะโยม
ขอบคุณครับ
โอ้ได้ยินเสียงนี้นะครับก็เป็นเสียงแห่งเอ่อกำลังใจเท่านี้ก็คือการให้ความช่วยเหลือแล้วเพราะอะไร โยมก็ มาขอความอนุเคราะห์ที่วัดไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมก็พอจะมีก็จะทำให้แล้วน้อมกันนี้โยม มีปัจจัยจำนวน สองพัน บาทจากคุณโยมเบญจวรรณลิเทอร์นะครับ
ฉันขอบคุณหลวงพี่น้ำฝนมากๆที่วัดไผ่ล้อมแล้วก็ทุกคนด้วยนะผู้ใหญ่กำนันแล้วก็
ครับ
พระ แล้วก็ ทุกอสมเพื่ออะไรเนี่ยทุกคนทุกคนนะ
ครับ
เออขอบคุณทุกคนเลยเลย